สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ดูดวงด้วยการใช้ศาสตร์แห่งไพ่ tarot เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ไพ่ไถ่ถามพลังงานดูว่า คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ เขาคิดถึงคุณอย่างไรบ้าง เขาคิดถึง คุณอย่างไรบ้าง เขาคิดถึงคุณในแง่ของ การ สำนึกเรื่องราวต่างๆ เขาเห็นความดีความเมตตาจากคุณ กำลังคิดวางแผนในใจบางอย่าง คุณเองเป็นคนที่รักเขาบูชาความรักเขา ด้วยหัวใจเนาะ เต็มไปด้วยพลังงานของการ support กำลังคิดวางแผนจะ อยากจะกลับเข้ามาหาอีกครั้งหนึ่ง แต่ค่อนข้างสับสน เขาแอบติดตามดูคุณอยู่ แล้วก็คิดสับสนมากมาย อาจจะมาส่องตามสื่อโซเชียลต่างๆ กำลังคิดอยู่ว่าจะกลับเข้ามายังไงดี คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกลับเข้ามาหายังไงดี หลังจากที่ความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งไปเนาะ มันเป็นสภาวะที่เขาหยุดนิ่งไป ตอนนี้เขาก็เริ่มคิดอะไรใหม่ๆได้ เขาคิดถึงคุณแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาแสดงออกไม่ได้เขาเก็บเอาไว้ในใจ คิดถึงหลายๆอย่าง คิดถึงสิ่งที่ตัวเองยึดถือ สิ่งที่ตัวเองต้องทำกรอบหน้าที่ คิดถึง ความรักนี้มันได้จบสิ้นไปแล้ว มันปิดฉาก ปิดไปแล้ว จบไปแล้ว นั่งคิดถึงอยู่ นี่คือพลังงานของอะไร อยากจะเข้ามาหามีแรงดึงดูดบางอย่าง อยากจะกลับเข้ามา ขยายความหน่อย ใช่ อยากกลับเข้ามาแต่ว่าก็เครียด สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะกลับเข้ามายืนหยัดอยู่ ในความสัมพันธ์ แต่ตัวเองก็รู้สึกเครียดว่าจะกลับเข้ามาได้ยังไง เขาคิดว่าคุณเข้าถึงได้ยาก คิดว่าคุณคงไม่เอาเขาแล้ว ตัวเขาเองอยู่ในสภาวะที่ เหมือนถูกทิ้ง เขาไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ เขาไม่กล้า ใจยังรักอยู่ แต่คิดว่า ทุกอย่าง พักกายพักใจ ยังไม่อยากที่จะขยับอะไร ในตอนนี้ มีความสับสนหลายๆอย่าง ในใจ ก็เป็นพลังงานของการคิดถึงคุณเนาะเป็นการคิดถึงความรักที่คุณเคยมีให้ คิดถึงการ support การดูแลที่คุณเคยมี บางครั้งอาจจะอยากให้คุณช่วยเหลือด้วยก็ได้นะ อยากจะเดินทางมาหา แต่ก็สับสนหลายๆอย่าง อยากกลับเข้ามาหา อยากกลับมาพูดคุย หรือขอความช่วยเหลือ แต่ว่าตัวเองก็เครียด ไม่กล้า เห็นความผิดตัวเองที่ผ่านมา ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เนาะ คิดเยอะ มีพลังงานของการคิดเยอะ คิดถึงสิ่งที่ตัวเองยึดถือ คิดถึงเรื่องราวมันจบ คิดถึงเรื่องความเสียใจต่างๆในอดีตที่ผ่านมา ใจหนึ่งก็กลัวว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้ว ซึ่งตัวเองก็คงไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในความรัก จึงไม่กล้าที่จะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ใจยังคงรักอยู่ แต่เลือกที่จะหยุดนิ่งและพักเรื่องราวทุกอย่างเอาไว้ ความสัมพันธ์นี้จักรวาล ให้จบแล้วหรือยังครับ ถ้าจบขอให้ขึ้นไพ่จบครับ สนิทไปเลย ไม่ต้องโผล่ ความสัมพันธ์ของคนที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้ มันจบกันไปแล้วหรือยัง หมายถึงว่ามันจะกลับมาอีกไหม หรือว่ามันไม่กลับมาแล้ว มันมีสิ่งที่เขายึดถือคือกรอบหน้าที่ หรือสิ่งที่เขาต้องทำ อาจจะเป็นภาระครอบครัวหรือว่าเรื่องของความถูกต้อง หรือภาพลักษณ์ที่เขาควรยึดถือ แต่ลึกๆแล้วความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้หายไปไหน มันจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าไม่ได้กลับก็จะมีการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ แล้วยังไงบทสรุปของเขาสองคนนี้จะยังไงครับ จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามีกรรมที่ต้องทำร่วมกัน มีพลังงานแห่งกรรมที่จะต้องกลับมาชดใช้ และจะได้มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่พูดคุยสื่อสารเจรจา ความสัมพันธ์นี้เวลากลับมาจะดีไหมหรือว่าแย่ ความสัมพันธ์นี้ก็จะ เต็มไปด้วย พลังแห่งความรัก ฝ่ายคุณเองอาจจะรู้สึกรักเขาด้วยหัวใจเนาะ แต่ฝ่ายเขาเองก็อาจจะ เรียกว่า เป็นคนเจ้าอารมณ์ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นคนเจ้าอารมณ์เนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณมีความรักให้ แต่เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ด้วยกันเนาะ มันก็จะมีปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันจะต้องคิดให้รอบคอบ ไม่ปล่อยให้ภาวะของอารมณ์เนี่ยเป็นเครื่องตัดสินใจ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ จักรวาลจะเปลี่ยนแปลง การที่เขาหยุดนิ่งไป หยุดนิ่งไม่ขยับ แต่ว่าพลังงานของการหยุดนิ่งจะถูกกระชากออกด้วยพลังงานแห่งจักรวาลอยู่เหนือการควบคุมทั้งหลาย การพูดคุยกัน ด้วยเหตุด้วยผล จะเกิดขึ้น การทักมาจะเกิดขึ้น ความเบื่อหน่าย จะเปลี่ยนแปลงเป็นความสุขและบรรยากาศที่รื่นเริงกันอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศเก่าๆ การรียูเนียนจะกลับคืนมา ความเจ็บปวดจะถึงจุดสิ้นสุด และการเริ่มต้นใหม่จะกลับคืนมา การเริ่มต้นใหม่ที่กลับคืนมานี้ อาจจะต้องถอดบทเรียน และรีเซ็ตทุกอย่าง และเริ่มต้นชีวิตกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือพลังแห่งคำทำนายของจักรวาล สำหรับคนที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้ พลังงานอาจจะสลับได้ระหว่างฝั่งหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงนะครับ วันนี้ตัวคุณเองเป็นยังไงบ้าง รู้สึกอย่างไรต่อความรักที่มีอยู่ คุณรู้สึกยังไงบ้างต่อความรักที่คุณมีอยู่ที่คุณเผชิญอยู่ เป็นสถานการณ์ที่คุณ มีความจริงๆในใจคุณน่ะยังมีไฟอยู่ แล้วคุณก็มีความมั่นคงในความรัก แต่ว่า มันเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังเดินออกจากความรักของคุณ หรือความวุ่นวายหรือว่าปัญหา ที่คุณมีอยู่เนาะ คุณกำลัง move on ได้สำเร็จ บรรยากาศตอนนี้ของคุณเริ่มมีความสุข อยู่กับคนรอบๆข้างหรือสิ่งรอบๆข้างแล้ว แม้ว่าในใจคุณจะยังรู้สึกความรักและผูกพันก็ตาม เนาะคุณยังรู้สึกว่าเขานิ่ง เขานิ่งอยู่เขาเงียบอยู่ แต่คุณก็ยังรู้สึกมันเป็นความรักที่ยังมีความผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณ ในทำนองเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกมั่นคงและยังมีไฟในความรักนี้แต่คุณก็คิดว่า ความนิ่งอยู่นั้นมันไม่ได้ช่วยอะไร คุณตัดสินใจ move on แล้วคุณเดินหน้า move on แล้วคุณมีความสุขอยู่ในโลกของคุณแล้วก็มีความสุขอยู่กับสิ่งรอบๆข้าง ตอนนี้คุณรู้สึกมีความสุข อยู่กับ ชีวิตตัวเองเนาะเป็นบรรยากาศที่คุณมีความสุขอยู่กับสิ่งรอบๆข้างจริงๆนะครับมันค่อนข้างพุ่งแรงคุณโฟกัสกับเรื่องราวของคุณ ในบางครั้งคุณอาจจะมีโมเมนต์ที่คุณรู้สึกว่าคุณ ในความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาในอดีตเนาะคุณมั่นคงต่อความรักในครั้งนี้มากแต่ว่า มันถูกตอบแทนด้วยความเห็นแก่ตัว และการบอกเลิกบอกลากันที่มันมีแต่คำพูดที่บาดเจ็บ หรือการเอาชนะกันในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วนั่นคือบางครั้งคุณจะมีโมเมนต์ของภาพความหลังที่มันเอาชนะกันอยู่ติดอยู่ในความทรงจำ เนาะวันนี้คุณกลับมา move on คุณมีความสุขคุณมีความสุขมากครับในใจ นะครับถึงแม้ว่ารักนี้มันถูกเก็บเงียบแต่ว่ามันก็ยังมั่นคงมันซุกซ่อนเอาไว้ในใจอยู่แต่ว่าบางในมิติบางมุมคุณก็รู้สึกว่าความรักที่คุณจริงใจคุณทุ่มเทคุณดูแลแต่ถูกตอบแทนมาด้วยความ เห็นแก่ตัวการทะเลาะกันการเอาชนะกันอยู่ นี่คือพลังงานความรู้สึกของคุณพลังงานใครตรงบ้างนะครับมีรักที่นิ่งที่เก็บซ่อนไว้อยู่แต่ไม่บอกเก็บเอาไว้ในใจ แต่ว่า พลังงานของคุณ move on ไปแล้วเริ่มมีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่กับบ้านอยู่กับสิ่งรอบๆข้างแล้วก็มีความสุขมากนะครับ ในอดีตคุณอาจจะเห็นภาพพลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าคำพูดที่มันไม่ดีทิ่มแทงใจ หลอกหลอนมา ความดีที่คุณเคยให้กลับถูกตอบแทนมาด้วยความเจ็บปวดนะครับ นี่คือ พลังความรักของคุณที่เป็นดวงแรนดอมที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้ บางครั้งความรักก็ไม่ได้จบลงด้วยการบอกลาเนาะ แต่จบลงด้วยความเงียบ เราต่างคนต่างเจ็บ ต่างพยายามลืม แต่ยิ่งลืมก็ยิ่งเจ็บปวด สุดท้าย ความเงียบได้กลายเป็นกำแพง ได้กลายเป็นเพื่อนใจ กั้นกลางระหว่างหัวใจสองดวง ไม่มีใครกล้า เพราะกลัวความเจ็บครั้งเดิมจะย้อนกลับมา และบางเรื่องราวความรักนี้อาจไม่ได้จบด้วยการกลับมา แต่จบด้วยการเรียนรู้ว่า บางรัก ก็มีค่าเพียงเพื่อให้เราได้เติบโต และรักตัวเองให้เป็น ความรักที่ไม่สมหวังไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่คือบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้น อย่าให้ความเงียบพรากคุณไปจากการใช้ชีวิตต่อไป จงเก็บเรื่องราวนี้เป็นร่องรอยของการเติบโต และเปิดหัวใจให้พร้อมกับรักครั้งใหม่ที่จะดีกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะกลับมารักตัวเอง หรือต้องเปิดฉากความรักใหม่กับใครบางคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดนะครับเครื่องหมายบวกกดหัวใจนะครับ พิมพ์เรื่องราวของคุณและน้อมรับพลังงานลงมาบันทึกเป็นรายการโปรดและรีโพสต์นี้นะครับ และแชร์โพสต์นี้ไปที่หน้าฟีดของคุณนะครับ และ ใครที่ตามพี่หมอมาจากบ้านแดงนะครับ oracleblessing.79 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกเป็นรายการโปรดพิมพ์หัวใจเข้ามาด้วยนะครับ น้อมรับพลังงานนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังในความรักที่ตนเองรอคอยและวาดฝันไว้นะครับ สวัสดีครับ